สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์ไทยเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่ง นำแสดงโดยนกสินใจที่มารับบททารา แท่งศักดิ์สิทธิ์ที่มารับบท นาที แหม่มคัทลียาที่มารับบทวีริน อัมอมรินที่มารับบทพศิน แป้งอรจิราที่มารับบทโปรยฝน และกรีนอัสดาพรที่มารับบทสีน้ำ บอกเล่าเรื่องราวการแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดทายาทหมายเลขหนึ่งของตระกูลรพีธาดา เป็นเรื่องราวของห้างสยามรพีที่เดิมเป็นแค่ร้านขายของชำเล็กๆ แต่เพราะคำสอนของตระกูลที่ว่าให้ซื่อสัตย์กล้าหาญและเชื่อมั่นในครอบครัวทำให้สยามรพีกลายเป็นธุรกิจแสนล้าน ซึ่งตอนนี้คนที่ดูแลสยามรพีอยู่ก็คือทาราผู้นำตระกูลรพีธาดา แต่เธอกลับบอกว่าจะวางมือท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ทาราตรวจพบว่าตนเองเป็นมะเร็งปอดระยะที่สอง ทำให้ตอนนี้ทุกคนในตระกูลรพีธาดาต่างแย่งชิงกันเพื่อเป็นใหญ่ในสยามรพี ทั้งนาทีน้องชายของทารากับวีรินสะพ้ายใหญ่ของตระกูลรพีธาดา ซึ่งก็มีลูกๆที่ต่างก็มาช่วยงานที่สยามรพี ทั้งโปรยฝนกับพศินอีกครอบครัวในตระกูลรพีธาดาที่ก็พยายามผลักดันลูกชายให้ได้มาทำงานและมีอำนาจในสยามรพี ยังมีสีน้ำที่เป็นลูกเมียน้อยที่ก็ทำงานในสยามรพีเหมือนกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวดราม่าครอบครัวที่ดูสนุกมาก รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ครบรส ออกอากาศทุกวันพุธ พฤหัสบดีเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง One31